สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องความหลากหลายของสัตว์นะคะ หลักเกณฑ์ในการจัดหมวดหมู่สัตว์ ความแตกต่างของโครงสร้าง ของร่างกายของสัตว์สามารถบ่งบอกถึงวิวัฒนาการและต้นกำเนิดของสัตว์แต่ละชนิดได้ และสามารถนำมาใช้ในการจัดหมวดหมู่ของสัตว์ได้ด้วย สัตว์มีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกัน หรือโครงสร้างที่มีต้นกำเนิดมาด้วยกันและมีความสัมพันธ์กันในเชิงวิวัฒนาการ การจัดกลุ่มสัตว์ การแบ่งประเภทของสัตว์นั้นมีหลักการแบ่งหลายประเภท นักวิทยาศาสตร์ชาวกรีกชื่ออริสโตเติลได้แบ่งประเภทของสัตว์โดยใช้เกณฑ์ของกระดูกสันหลังของสัตว์สามารถแบ่งได้2ประเภทดังนี้ สัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลัง สิ่งมีชีวิตประเภทนี้มีกระดูกสันหลังหรือไขสันหลัง สิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังเริ่มมีวิวัฒนาการมาเป็นเวลาประมาณ 505 ล้านปีในยุคแคมเบรียนกลาง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของช่วงยุคแคมเบรียน โครงกระดูกของไขสันหลัง รวมทั้งสัตว์ยังมีคนรู้จักมาก ก็อย่างเช่นพวกปลา สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมทั้งมนุษย์อีกด้วย สิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลัง ลักษณะนี้ คือระบบ ของกล้ามเนื้อจำนวนมาก สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกภายในลำตัว มักมีขนาดเล็ก ถ้าจะมีขาก็มีเป็นจำนวนมาก และมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกัน เช่น พวกฟองน้ำ พวกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นโพรง สัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระ พวกหนอนตัวแบน แล้วก็หนอนตัวกลมค่ะ เอาละค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายของสัตว์ไปแล้วนะคะ ถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องมาทำใบงาน ใบงานก็จะให้นักเรียนทำสัตว์มีกระดูกสันหลังมีกี่ประเภท นักเรียนก็ยกตัวอย่างไปนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมีกี่ประเภท จากความรู้ที่นักเรียนได้รับ แล้วก็เพิ่มเติมได้จากใบความรู้ที่คุณครูแนบไปนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะอาทิตย์นี้ก็จบเรื่องความหลากหลายของสัตว์นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนจากกันนะคะทำใบงานและตกแต่งให้สวยงามค่ะ